สวัสดีครับ กลับมารีวิวเส้นทางฝนและลักษณะอากาศกันอีกรอบนะครับพี่น้องในช่วงระยะ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ก็เป็นช่วงเย็นค่ำในวันนี้วันที่ 3 มิถุนายนไปจนถึงเย็นค่ำวันพรุ่งนี้วันที่ 4 มิถุนายนกันนะครับพี่น้อง จากภาพนะฮะพื้นกระแสลมมรสุมชั้นฐานเมฆในเย็นค่ำวันนี้ไป ก็ยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับโดยแนวการพัดเป็นทิศตะวันตก แต่ก็ไหลยกขึ้นกว่าเมื่อวานฮะไหลยกขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยฮะปกคลุมพื้นที่ ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและก็พัดยกในเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน โดยพัดผ่านในพื้นที่ภาคใต้เป็นทิศตะวันตกม้วนกดลงนะฮะ ทิศทางก็ตามลูกศรสีแดงนะครับพี่น้อง ภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับบนนะฮะค่ำนี้ไปพี่น้องจะเห็นว่า กระแสลมบนนะฮะที่ ไหลมีทิศทางไหลมาจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือเหลือแต่ความแห้งเย็นเข้ามาปกคลุมทางตอนบนผสมด้วยในวันนี้นะฮะ ในขณะที่บริเวณอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ยังคงถูกปกคลุมด้วยบริเวณความกดอากาศสูงโดยที่กระแสลม ระดับบนพัดหมุนวนตามเข็มนาฬิกาเป็นแอนตี้ไซโคลนเห็นไหมครับ โดยทิศทางการเคลื่อนของกลุ่มฝนนั้นในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะลมบนเริ่มอ่อนกำลังลงนะในค่ำวันนี้เป็นต้นไปโดยทั่วไปนะฮะ ซึ่งจะส่งผลให้กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นไม่ค่อยเคลื่อนย้ายเท่าไหร่นะพี่น้องหรือตกแช่ในบางพื้นที่นะ โดยทิศทางการเคลื่อนย้ายถ้ามีกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคกลางอีสานตะวันออกหากเกิดฝนตกก็จะเป็นไปตามลูกศรสีเหลืองนะครับ เมื่อลมคู่ขนาน2ระดับนะฮะเป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือพี่น้องยังคงมีฝนตกต่อเนื่องจากลมมรสุมพัดยกเข้าปกคลุมฮะ เข้าปกคลุมเพราะว่าเขาพัดไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำ นะบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนั่นเองแต่ทั้งนี้ฝนก็จะ บางเบาลดลงมากนะครับพี่น้อง จากการพัดเข้ามาตัดความชื้นของกระแสลมบนนั่นเอง โดยในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกด้วยเหตุจากทิศทางของลมมรสุมผสมกับความแห้งของกระแสลมบนฮะ ฝนก็จะลดลงต่อเนื่องเช่นกันครับ สำหรับในพื้นที่ภาคใต้นั้นถูกปกคลุมด้วยลิ่มความกดอากาศสูงจากบริเวณขั้วโลกใต้ฝนก็เลยหายไปเป็นส่วนใหญ่อันนี้เป็นธรรมดานะฮะ โดยจากแบบจำลองลักษณะอากาศที่สำคัญแสดงแนวโน้มการยกตัวของไอน้ำความชื้นจากการถูกกระแสอากาศดันขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ คาดหมายในช่วง 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นในวันนี้ฮะไปจนถึง 6 โมงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องวันที่ 4 มิถุนายน พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ตกได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะลำพูนลำปางน่าน อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬอุดรธานีนครพนมบุรีรัมย์สุรินทร์ สำหรับภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีครับ โดยที่พื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ตกได้เล็กน้อยนะบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและจังหวัดตราดนะฝนนิดเดียวนะฮะภาคตะวันออกนะครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนร้อยละไม่เกิน 10นะฮะของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดนราธิวาส โดย สำหรับพื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ตกได้ส่วนใหญ่บริเวณแขวงหัวพันเชียงขวางหลวงพระบางไซสมบูรณ์บริคำไซและเซกอง คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรนะฮะ สำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรสวัสดีครับ